แล้ววันนี้นะครับพี่นานาเนี่ยมีมะม่วงเปรี้ยวอยู่ในครัวครับเขาก็เลยจะทำยำนะครับเอาใจสายแซ่บกันกับเมนูยำมะม่วงไก่ทอดนะครับขอบอกเลยนะครับว่าพี่นานาเนี่ยมีเคล็ดลับในการทอดไก่ให้กรอบอร่อยนะครับแล้วก็น้ำยำสุดแซ่บเลยล่ะครับและแน่นอนนะครับสำหรับช่วงของผมเท็ดดี้แล้วก็อาจารย์เมย์นะครับเรามีเมนูข้าวห่อใบบัวมาฝากกันครับสูตรนี้นะครับเครื่องแน่นๆเลยนะครับมีทั้งหมูหมักไข่เค็มเห็ดหอมกุนเชียงนะครับใครก็ทำตามกันได้นะครับออกมา perfect แน่นอนครับผม
อ่ะดูสินี่เต็มไปหมดเลยวันนี้แม่ค้ามานะคะมีของอร่อยมาฝากค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ อ่ะเริ่มต้นค่ะวันนี้ความอร่อยอันดับแรกที่แม่ค้านำมาฝากนะคะเอาอันนี้ดีกว่าอันนี้อันนี้นี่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 โอ้ยขายมาแปดปีค่ะขายมาแปดปีนะคะไม่ใช่เพิ่งทำเมื่อวานนี้หรือไปซื้อเขามาขายนะคะอันนี้ถือว่าเป็นฟรุตเค้กต้นตำรับของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะนี่คุณดูนะคะใช้พิมพ์ขนมนะคะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดนิ้วค่ะหนาไม่หนาดูเอาสิคะนี่ค่ะน้ำหนักนะคะกิโลครึ่งค่ะกิโลครึ่งน้ำหนักมากอย่างนี้แสดงว่าผลไม้แน่นบึกเลยนะคะเป็นฟรุตตามิน่าฟรุตเค้กที่อร่อยมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำก้อนแรกในชีวิตก็คือรสนี้ขายตั้งแต่วันที่เอา cling film wrap แล้วก็ใส่ถุงกระดาษธรรมดาส่งไปถึงลูกค้าแปดปีผ่านไปบรรจุลงกระป๋องทำแบบนี้ไม่มีแม้แต่หนึ่งวันที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ขายขนมชนิดนี้นะคะขนมตัวนี้มีชื่อว่าฟรุตเค้กต้นตำรับค่ะ สั่งเลยค่ะกดเลยค่ะกดเลยค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะอันที่สองที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำแล้วขายดีขายดีนี่ English fruit cake ค่ะกระป๋องนี้ค่ะทำไมต้องเป็น English fruit cake เพราะว่าผลไม้เนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์หมักประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วันแต่ในที่สุดพอจะทำเป็น English fruit cake ต้องเอามาแช่ในชาคาโมไมล์กับเออร์เกรย์ต่ออีกนะคะทุกชิ้นของผลไม้เวลาเข้าปากเสร็จคุณจะหอมกลิ่นชาเออร์เกรย์กับคาโมไมล์ฉ่ำอร่อยมีความเป็นผู้ดีอังกฤษมากเลยแปดร้อยแปดสิบแปดบาทค่ะของมีค่ะไม่ต้อง pre-order ของมีค่ะไม่ต้อง pre-order นะคะใครก็ตามที่คิดว่าเป็นกังวลเรื่องปริมาณน้ำตาลจะกินหวานได้ไหมนี่ฟรุตเค้กหวานธรรมชาติค่ะฟรุตเค้กหวานธรรมชาตินะคะนี่ทำไมถึงต้องบอกหวานธรรมชาติไม่ใส่น้ำตาลทรายเลยแม้แต่เกล็ดเดียวค่ะหวานค่ะจากน้ำผึ้งและอินทผลัมและผลไม้แห้งตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นคุณจึงมั่นใจได้ว่าถ้าหากใครกังวลเรื่องปริมาณน้ำตาลก็รับประทานตัวนี้ได้ฟรุตเค้กหวานธรรมชาติค่ะอันนี้หนึ่งชิ้นตัดได้สิบ สอง จาก สิบสอง หั่นครึ่ง รับประทานเช้าชิ้นหนึ่ง เย็นอีกชิ้นหนึ่ง เท่ากับเนี่ยสิบสอง ชิ้น รับประทานได้ สิบสอง วัน ถ้ากินชิ้นเดียว รับประทานได้ ยี่สิบสี่ วัน ขนมของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ใช่เน่าง่ายบูดเร็วนะคะ สามารถหั่นเป็นชิ้นเก็บใส่ถุงเข้าตู้เย็น เก็บได้นานนับเดือนในอุณหภูมิไม่เกิน สี่ องศา แต่ถ้าอยู่ในถุงสุญญากาศแบบนี้เก็บลบสิบแปด หนึ่งปีสบายมากค่ะ สบายมากนะคะ คุณฟังนะคะฟรุตเค้กเนี่ยเมื่อทำเสร็จไม่ใช่แบบเสร็จปุ๊บใส่ถุงก็รีบส่งขายไม่ใช่นะคะ ผลไม้หมักเป็นเดือนหนึ่งชิ้นใช้เวลาอบ สาม ชั่วโมงครึ่ง หนึ่งเตาเราได้ขนมเพียงแค่ สิบสอง ชิ้นเท่านั้น แสดงว่า หนึ่ง วันเราทำได้เพียงแค่ สามสิบ กว่าชิ้น และขนมใส่ถุงสุญญากาศแบบนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ต้อง aging คือบ่มค่ะ บ่มจนกระทั่งมั่นใจว่าเนื้อของขนมนั้นฉ่ำ เวลาคุณไปตัดนะคะ จะมีความนุ่ม มีความฉ่ำ รับประทานเสร็จแล้วคำเดียวคุณลืมไม่ลงเลย เพราะความอร่อยแบบนี้หาซื้อที่ไหนไม่มีใครทำขายแน่นอนค่ะ พันห้าร้อย บาทค่ะ หวานธรรมชาติกดเลยค่ะ กดเลยค่ะ กดเลยค่ะ อันต่อไปค่ะโอ้วัยรุ่นชอบมากนะคะ นี่ Golden Fruit Cake ค่ะบรรจุลงในพิมพ์วงแหวน อุดมไปด้วยผลไม้สีเหลืองทองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง ไม่ว่าจะเป็นส้ม เป็นแอปริคอตหรือเป็นอะไรก็ตามนะคะ เค้กชนิดนี้มีความฉ่ำเนื้อแน่น จึงต้องใช้เทคนิคในการอบแบบ water bath ค่ะ นั่นคืออบด้วยการเพิ่มความชื้นลงไป เสร็จแล้วขนมของเราจะออกมาสีสวย คุณดูสิคะ มันแน่นมากใส่เต็มตรงกลางจะไม่สุก เราจึงต้องทำแบบนี้ แล้วก็หั่นออกมา เป็นฟรุตเค้กที่หั่นแล้วสวยที่สุดในโลกค่ะ ไม่หวานนะคะ กลิ่นหอม แต่ถ้าคุณชอบหวานอมเปรี้ยว นี่ค่ะเรามี fruit sauce เพิ่มให้อีกนะคะ เหยาะลงไปนิดนึง เอาช้อนลูบแล้วก็รับประทานเปรี้ยวปลิสหวานเพิ่มขึ้น ละมุนกลมกล่อม วัยรุ่นชอบมาก รับประทานกับไอศครีมและเครื่องดื่มใดๆก็ได้นะคะ เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ Golden Fruit Cake ค่ะ ทั้งหมดของมีนะคะ ไม่ต้อง pre-order วันนี้โชคดีสั่งได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาขนมเรานะคะ โอนเงินวันนี้ พรุ่งนี้แพ็คของเสร็จถึงขนส่งไม่เกิน สาม วันถึงมือคุณค่ะ ทันทีที่ได้รับขนมนะคะ ขอความกรุณาแช่ตู้เย็นก่อน สองถึงสาม ชั่วโมง จึงค่อยนำออกมาตัดถุงสุญญากาศแล้วถึงค่อยหั่นนะคะ กล่องบุบกล่องบี้ช่างมันค่ะ ขนมสวยตรงปกอร่อยค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์รับรองค่ะ กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ หรือเข้าไปที่ sales page ของเรานะคะ โปรไฟล์ก็ได้นะคะ ทุกแอปค่ะ หรือ ดี เอ็ม คุยหลังบ้านค่ะ
ช่วงของนานาวันนี้นะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าคำว่า perfect เนี่ยใครๆก็ทำอาหารได้ perfect แล้วก็อร่อยได้ง่ายๆค่ะ อย่างแน่นอนวันนี้มาดูสูตรของเราดีกว่า อาจารย์เมย์กับเท็ดดี้ทำข้าวห่อใบบัวนะคะ วันนี้นานาก็จะชวนคุณทำยำมะม่วงไก่ทอดค่ะ สูตรของนานาวันนี้รับรองว่าอร่อย perfect แน่นอน เริ่มต้นจากไก่ของเราค่ะเมนูยำมะม่วงไก่ทอดของเราต้องหมักไก่ก่อนแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ้าเนื้อไก่ของนานาเนี่ยนะคะนานาแช่ไว้ในตู้แช่ The Freezer Advance ค่ะตู้แช่ตู้นี้เนี่ยคุณผู้ชมมีชั้นวางปรับระดับได้ตามขนาดของที่เราแช่ค่ะคุณผู้ชมจะแช่ไก่ทั้งตัวก็ได้จะแช่แตงโมทั้งลูกก็ได้เพราะว่าเจ้าตู้แช่เนี่ยสามารถปรับระดับได้เยอะมากๆตามความต้องการเลยนะที่สำคัญตู้แช่แบบเนี้ยความเย็นคงที่เย็นเร็วประหยัดไฟค่ะที่สำคัญที่สุดที่เราชอบมากสายทำอาหารเนี่ยนะคะทุกคนจะชื่นชอบตู้แช่แบบนี้เพราะว่าเป็นกระจกใสค่ะข้อดีของตู้แช่กระจกใสเนี่ยคือเวลาคุณซื้ออะไรเข้าไปเสร็จแล้วคุณจะเห็นว่าโอ้วันนี้ฉันมีของอะไรในตู้เย็นบ้างทำให้การจัดเก็บของสะอาดและเป็นระเบียบได้มากยิ่งขึ้นค่ะอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าชั้นวางของเขาปรับระดับได้อิสระของเล็กหรือใหญ่ก็สามารถปรับได้ทุกอย่างสะดวกสบายมากๆเลย ก่อนที่เราจะหมักทุกอย่างเราก็ต้องเตรียมน้ำมันก่อน ทอดของเนี่ยถ้าต้องการทอดของที่เป็น deep fry เนอะขวดนี้ที่นานาใช้เป็นน้ำมันปาล์มตรามรกตทอดง่ายควันน้อยอาหารกรอบนานเหมาะกับการทอดของที่ใช้ไฟแรงๆค่ะระหว่างที่เรารอน้ำมันของเราร้อนนะคะเราก็จะมาหมักเนื้อสัตว์ของเราก่อนวันนี้เป็นเนื้อไก่เนื้อไก่ของนานาใช้เนื้อไก่ที่มีหนังด้วยติดสะโพกเป็นเนื้อสะโพกแบบนี้เอากระดูกออกนะคะจากนั้นเนี่ยขั้นตอนการหมักง่ายนิดเดียวเองคุณขาผงปรุงลาบน้ำตกตราโลโบค่ะอร่อยได้รสลาบน้ำตกถึงใจนี่ใส่ลงไปหมักหน่อยนึงนะคะแล้วเราก็เอาไปใส่สำหรับคลุกยำเราด้วยครั้งต่อไปที่คุณหมักเนื้อสัตว์เนี่ยลองใช้กะทิแบบนานาดูเวลาหมักเนื้อสัตว์แล้วใช้กะทิเนี่ยไขมันในกะทิเนี่ยนะคะในมะพร้าวเนี่ยจะช่วยทำให้เนื้อสัตว์ของเรานุ่มชุ่มฉ่ำได้ละวันนี้ใช้เป็นอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสด ทุกครั้งที่ทอดอาหารนะคะแล้วอยากได้ความกรอบกรอบไม่อมน้ำมันคุณลองใช้แป้งประกอบอาหารตราโกกิแบบนานาดูนะไม่ต้องผสมเองสัดส่วนคงที่กรอบไม่อมน้ำมันจ้ะ ใส่ไก่ลงไปนะคะ เวลาหย่อนเนื้อสัตว์ถ้าต้องการทอดของเนี่ยเวลาทิ้งทิ้งสลัดออกไปจากตัวแบบนี้น้ำมันจะไม่กระเด็นโดนตัว นี่วิธีการทอดของง่ายๆแล้วไอ้พวกแป้งเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยทอดไปด้วยนะหูยเวลาเขากรอบๆมันอร่อยมากคุณ ไก่ทอดเป็นหนึ่งในเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ทำกี่ครั้งก็อร่อยที่สำคัญคุณสามารถเปลี่ยนรสชาติได้เรื่อยๆเลยอันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียค่ะในการทำไก่ทอดมาฝาก สีเริ่มเหลืองแล้วทิ้งไว้อีกสักครู่เดียวค่ะจนกระทั่งของเขาเหลืองขึ้นกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวตักขึ้นมาทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันจ้ะ ก่อนจะทำยำค่ะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตอธิบายข้าวแสนอร่อยจานนี้ค่ะมาจากห่อนี้เลยเป็นข้าวเจ้าสูตรผสมห้าสายพันธุ์นะคะตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะคุณขาหุงง่ายข้าวเม็ดสวยนุ่มละมุนคุณซื้อไปนะล้างให้สะอาดข้าวหนึ่งส่วนน้ำสองส่วนหุงในหม้อหุงข้าวปกติเลยค่ะก็จะได้ข้าวแบบนี้ออกมารับรองเนื้อนุ่มรับประทานง่ายจ้ะ ขั้นตอนแรกของเรานะคะในการทำยำวันนี้ทำง่ายๆนานาใช้นี่ค่ะผงปรุงลาบน้ำตกตาโลโบใส่ลงไปแล้วเหลือเอาไว้นิดนึงนะคุณนะเอาไว้โรยหน้าหน่อยมันจะทำให้สียำของคุณน่ารับประทานมาก ปรุงรสความเค็มและนัวด้วยเจ้าขวดนี้เลยค่ะคุณขาน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จตราโลโบค่ะเป็นน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกรสชาติอร่อยกลมกล่อมครบรสจากนั้นใส่มะม่วงค่ะลงไปวันนี้เลือกมะม่วงกึ่งกึ่งสุกหน่อยนะคะคือถ้าได้ดิบๆมาก็จะดีมากแต่อากาศมันร้อนจริงๆคุณค่ะ เคล้าเนื้อมะม่วงของเรากับตัวเครื่องยำก่อน เนี่ยง่ายๆแบบนี้เลยได้ตัวเบสของยำมะม่วงนัวๆแล้วเราเติมความเผ็ดเข้าไปค่ะใส่พริกขี้หนูตามด้วยหอมแดงซอย หากใครชอบหวานนะคะใส่น้ำตาลทรายหรือน้ำเชื่อมลงไปนิดหนึ่งก็ได้ค่ะนิดเดียวพอ จากนั้นเคล้า ถ้วยนี้มาจากอันนี้ค่ะเป็นกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะคุณซื้อไปเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเวลาจะเอามาปรุงอาหารเนี่ยด้วยความที่เขาเนื้อเยอะมากๆแล้วก็มันน้อยถ้าคุณเอาเจ้ากุนเชียงเนี่ยไปทอดเลยเนื้อจะแข็งค่ะแนะนำนะคะต้มน้ำเดือดๆค่ะใส่กุนเชียงตามที่ต้องการลงไปอย่างเช่นคนหนึ่งทานเนี่ยสี่เม็ดก็พอแล้วอิ่มใส่ลงไปเสร็จปุ๊บทิ้งจนกระทั่งน้ำเย็นสนิทค่ะปิดไฟแล้วก็เอากุนเชียงมาหั่นเป็นแว่นนะคะแล้วก็เอาเข้าหม้อทอดก็ได้หรือทอดก็ได้ก็จะได้กุนเชียงแบบนี้มาค่ะข้อดีของกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะเขาไม่ใส่ดินประสิวไม่ใส่ผงชูรสหอมกลิ่นหมูย่างเมืองตรังจ้ะเราจัดไก่ทอดกรอบๆของเราลงภาชนะก่อนค่ะ จากนั้นใส่ยำมะม่วงของเรานะคะ ลงไปเลยทานเปล่าๆก็ได้ค่ะ ทานกับข้าวก็อร่อยอ่ะเสิร์ฟโรยถั่วลิสงคั่วหอมๆกุ้งแห้งนะคะทอดเอาไปล้างน้ำก่อนเนาะแล้วก็ทอดกรอบๆใส่กุนเชียงลงไป ของบ้านเราเองใส่เยอะได้เลย อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะวางผักชีหน่อยนึงยำมะม่วงไก่ทอดของนานาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ในช่วงนี้นะครับแน่นอนนะครับเท็ดดี้อยู่กับอาจารย์เมย์นะครับแล้วก็จะมีขนมอร่อยๆนะครับหรือเมนูอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนนะครับอย่างวันนี้เขาบอกว่าขอละมือจากเบเกอรี่ก่อนขอมาทำ snack นี่อะ snack ในวันนี้คืออะไรนะครับ
เป็น Lotus Leaf Parcel
Lotus leaf คือใบบัว
ใบบัว
ข้าวห่อใบบัว
ใบใช่ข้าวห่อใบบัว
อันนี้เมนูระดับแบบจีนภัตตาคารเลยนะอาจารย์เมย์
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะได้แบบเหมือนร้านดังเลยเหรอ
เหมือนสิคะ
โอ้โหนี่อาจารย์เมย์การันตีขนาดนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับกับเมนูข้าวห่อใบบัวครับข้าวห่อใบบัวของเรานะครับอีกหนึ่งส่วนผสมนะฮะที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับคุณผู้ชมวันนี้อาจารย์เมย์บอกเลยว่าซองนี้ซองเดียวหอมอร่อยแน่นอนนะครับเครื่องปรุงอบหม้อดินตราโลโบนะครับสะดวกในการใช้นะครับแล้วก็ได้กลิ่นและก็รสชาติของเมนูอบหม้อดินแบบดั้งเดิมเลยแหละครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งตัวช่วยของเมนูนี้เลยนะครับน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับสกัดจากถั่วเหลือง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสีเหลืองใสบริสุทธิ์เลยอันนี้เราใส่ลงไปนิดนึงนะครับเขาจะช่วยยังไงบ้างครับอาจารย์เมย์
ค่ะ ให้เขาชุ่มฉ่ำ
แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราจะตามด้วยน้ำมันงา
น้ำมัน อ่าน้ำมันงา
จากนั้นนะครับตามด้วยแป้งข้าวโพดนะครับ
อ่าเป็นกันน้ำ
น้ำเปล่านิดหนึ่งนะครับ
อืม
เอาละ
เดี๋ยวที่คนให้เข้ากันก่อนนะ
อืมเดี๋ยวนี้ยืนง่ายๆเลยนะ
ใช่ ก็หมูสไลด์นะ เราจะใช้หมูสันคอ
อ่ะผมสามชั้นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เพราะสำชั้นเราก็ต้องมาตัดเอที่หนังเขาออก
หนัง อ่ะผสมพอเข้ากันแบบนี้อันนี้เรียกว่าเป็นน้ำหมักแล้วกันนะครับจากนั้นอย่างที่อาจารย์เมย์แนะนำนะครับเราใช้เนื้อหมูส่วนสันคอนะครับหั่นเป็นชิ้นแบบไหน
อ่า เป็นแผ่นค่ะยังก็นะนี่
จะหยิบมาคีบให้คุณผู้ชมดูดูที่คีบน่ารักจังเลยนะครับ เหมาะกับครัวอาจารย์เมย์มากเป็นหมูสันคอหั่นบางๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสาเหตุที่สันคอเพราะว่าชุ่มฉ่ำมีทั้งมันทั้งเนื้อ
ค่ะ ใช่
นะครับเอาไปอบเอาไปนึ่งปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันก็ยังแบบว่าได้รสชาติอยู่นะครับ
อืมใช่
โอ้สูตรนี้ทำรัดหน้าได้ปะเนี่ย
อ่า และหน้าเราก็ต้องใส่มากกว่านี้
อ๋อใส่มากกว่านี้โอ้โหดูน่ากินมาก
ค่ะ โอเค แต่เราก็พอเข้ากันแล้วนะ เราก็ใส่เห็ดหอมลงไป
เห็ดหอมนี่เป็นเห็ดหอมแห้งแช่น้ำ
แช่น้ำ แต่ก็ต้มนิดนึงก็ยิ่งดี
อ๋อต้มก่อนนิดนึงด้วยแล้วจะไม่ให้ทั้งชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะเดี๋ยวมาเราต้องแต่งเข้าไป
ห้ามทำขายนะ
<laughs> คนก็ใช้อย่างนี้อะค่ะ
ทำกินได้นะ ไม่เคยเห็นร้านไหนให้แบบนี้
เวลาเราไปเหลาอะ เราจะต้องเจอ
หลักๆประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมในส่วนของเนื้อหมูนะครับแล้วก็จะมีเห็ดหอมแห้งแช่น้ำนะครับหมักกับเครื่องปรุงโรโบนะครับแล้วก็มีน้ำมันถั่วเหลืองมรกตนิดนึง
อืม
แล้วก็ตัวช่วยอย่างแป้งข้าวโพดที่จะทำให้หมูนุ่มเนาะ
ใช่
อ่ะแบบนี้หมักทิ้งไว้ถ้ามีเวลาหนึ่งชั่วโมงในตู้เย็นนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราหมักหมูกับเห็ดหอมเรียบร้อยนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของข้าว
ข้าวอืม
อ่าส่วนของข้าวแน่นอนครับก็ต้องเป็นรสชาติอร่อยเหมือนกันนะครับเครื่องปรุงอบหม้อดินตราโลโบนะครับต้องบอกว่าสะดวกมากๆนะครับผมใส่ลงไปในอ่างแบบนี้ชามผสมนะครับหนึ่งซองเหมือนกันนะครับโอ้เขาเป็นเพสเนียนละเอียดแบบนี้เลยหอมมากๆจากนั้นนะครับคุณผู้ชมตามด้วยน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับอย่างเมื่อกี้หมักหมูเนี่ยอ่ะ
ใช่ ค่ะ
ใส่เข้าใจ ข้าวนี่ทำไมต้องใส่อ่ะ
ล้วน
อ๋อให้ข้าวเขาเป็นเม็ดสวยงามไม่ติดกันโอ้โหจันเมนี่สุดยอดจริงๆ
ค่ะใช่ สวยเงาอืมโอเค
โอเค เอาละ
น้ำร้อน
น้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะฮะใส่ลงไป
อืม คนให้เข้ากันก่อนนะ
อ่ะจากนั้นคนส่วนผสมสามอย่างนะครับคุณผู้ชมให้เข้ากัน มีคนใส่ถุงมือรอแล้ว
ใช่ข้าวเหนียวสุกนะคะ
ข้าวเหนียวสุกนะ
อืม
เข้าใจมาตลอดนะนี่ว่าเป็นข้าวสวยไม่เป็นข้าวเหนียวนะ
ไม่ค่ะ ของแท้นะสูตรนี้ของแท้คือต้องเป็นข้าวเหนียว
ของแท้
นะอืม
ของแท้ไหนพูดพูดของแท้
ออเทนติก
พูดของแท้ได้ไหม
ไม่ได้
พูดของแท้หน่อย
ไม่เอาเร็ว นวดนะคะ โอเคขอขอกุ้งแห้งใส่เข้ามาทีดี
กุ้งแห้งอันนี้เอาไปทอดแล้ว
ทอดแล้วค่ะเพราะไม่ทอดนะเขาจะไม่หอมเลยเขาจะคาว
โอ้โห
แต่นี้คือไม่คาวเลย
อันนี้เหมือนกินเปล่าๆได้เลยนะ
ได้ค่ะ
ไม่น่าละหายไปเยอะ อืมโอ้ใส่หมดเลยเหรอ
หมดค่ะ
โอ้จันเม
ห้าสิบกรัม
เครื่องเยอะมากนะ
ค่ะ ข้าวห่อใบบัวต้องเป็นแบบนี้เวลาอยากจะหาอร่อยอร่อยเดี๋ยวนี้หากินยากแล้ว
อ่ะได้แบบนี้ต้องพักทิ้งไว้ไหมครับ
พักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็ห่อได้เลย
พักแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคถ้ากับว่าเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้แล้วก็เตรียมหมูที่หมักไว้
อ่าใช่ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาห่อในใบบัวกันครับ
อืม
เอาละครับตัวหมูของเรานะครับที่หมักไว้อันนี้พร้อมแล้วนะครับข้าวเหนียวก็เตรียมไว้แล้ว
อืม อืม ใช่
มาถึงขั้นตอนสำคัญถูกไหมครับอ่านี่ใบบัวต้องลวกแล้วนะอย่างน้อยหนึ่งนาที
โอเค อืม ใช่ค่ะ ใช่
นะครับ
น้ำร้อนนะคะใส่น้ำมันเต็งก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
อ่าเต็งก็ลวกโพชเขานะเต็งก็ช้อนขึ้นมาเต็งก็เช็ดให้แห้ง เนาะเวลาเราห่ออันนี้คือหน้าเลยด้านหลังเออเป็นหน้าเลยนะอันนี้คือข้างใน
ด้านหลัง อ๋ออ่าโอเค
อ่าโอเคนะเราก็
คือข้างในคือจะต้องมีข้าว
ใช่
อ่าโอเคนะ
อ่า
จากนั้นอาจารย์เมทาน้ำมันลงไปนะฮะน้ำมันถั่วเหลืองมรกตนี่แหละถูกไหมอ่า
ค่ะใช่ค่ะ เราก็จะเอาข้าวข้างล่างประมาณห้าสิบกรัม เพราะเราจะแบ่งสอง สองส่วนนะคะ
ครับ
อ่ะโอเคเราก็จะมีหมู พอออกมาพรีเมียมเลย
ข้าวนะครับเรียงลงไปจากนั้นวางด้วยหมูแล้วก็ประกบด้วยข้าวแล้วนี่เป็นเห็ดหอมละ
ค่ะ เห็ดหอมละหมูอีก
อืม
ไข่เค็ม
โอ้ไข่แดงเค็ม
ถึงก็กุนเชียง
นี่นะครับเมื่อกี้อาจารย์เมย์ใช้กุนเชียงห่อนี้นะครับกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับบอกได้เลยว่ากุนเชียงตัวนี้เนี่ยพรีเมียมมากๆนะครับไม่ใส่ดินประสิวนะครับที่สำคัญนะฮะคุณผู้ชมเนื้อเยอะมันน้อยแล้วเวลาทานเนี่ยจะหอมกลิ่นหมูย่างเมืองตรังผมมั่นใจว่าเข้ากันดีมากๆนะครับกับตัวข้าวห่อใบบัวของหมอมีนะฮะ
ค่ะ
ฝากนะฮะคุณผู้ชมนี่
โอเควิธีการห่อเลยนะ พับอย่างนี้ก่อน เสร็จแล้ว ซ้ายขวา
อืม พับเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย
ใช่ค่ะดึงกะม้วน
ต้องเก็บขอบหน่อยนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็วางลงไปที่ซึ้งที่ซึ้งของเราต้องทาไขมัน เพราะมันสมมุติไม่ทาไขมันใช่ไหม
อืม ติดเหรอ
มันติด
ใบบัวยังติดเหรอ
กลัวเขาติด
อ๋อกลัวอ่าโอเค
อ่าพอโอเคนะ
อ๋อนี่เป็นสาเหตุว่าต้องเป็นหมูแบบชิ้นบางกำลังดีด้วยเพราะว่าถ้าบางทีนึ่งไปอาจจะไม่สุกนะเนี่ย
อ่า โอเคนะ
อืม
ขออีกอันหนึ่งนะ
ติดลมนะ ได้แบบนี้ปุ๊บนะครับอย่างที่อาจารย์เมย์บอกเลยรังถึงเตรียมไว้นะครับแต่อยากให้ทาไขมันนิดนึงอ่ะผมลองไว้อย่างนี้ก็คือทาน้ำมันถั่วเหลืองนี่แหละนะครับ
ค่ะ
อืมเรียงลงไปเลย
ค่ะ
อ่ะแบบนี้ปุ๊บที่บอกว่านึ่งตั้งหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไฟยังไงบ้างครับ
ไฟแรงค่ะ
นึ่งไฟแรงเลยเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ไม่น่าขายแพงเปลืองแก๊ส อ่ะโอเค
โอเคค่ะ
โอเคนึ่งไฟแรงหนึ่งชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันว่าข้าวห่อใบบัวสูตรของอาจารย์เมย์น่ากินขนาดไหนครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับเมนูข้าวห่อใบบัวนะครับนึ่งไฟแรงๆนะฮะหนึ่งชั่วโมงได้ออกมาน่าทานแบบนี้เลยนะครับแต่อาจารย์เมย์บอกว่าอยากให้ดูข้างใน ถูกไหมครับแต่ตอนนี้บอกเลยว่าหอมมากอ่ะเริ่มเลยครับ
ใช่ นะโอเคนะเธอนะ
นี่โอ้ด้วยความที่เป็นข้าวเหนียวนะทรงเขาสวยเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห โหน่ากินฝุดๆคุณผู้ชมลองทำกันดูนะครับเมนูแบบนี้นะครับต้องบอกว่าอย่างอาจารย์เมย์ยังบอกว่าหาทานยากเนาะ
อืม อืม
จะไปหาทานที่ไหนก็ลำบากใจทำเองนะฮะเครื่องปรุงไม่กี่อย่างเท่านั้นแล้วก็ใช้เวลานิดเดียวก็จะได้เมนูอร่อยๆน่ากินแบบนี้อย่างข้าวห่อใบบัวนะครับ
ค่ะ อืม
ต้องบอกว่าน่ากินน่าอร่อยทั้งสองเมนูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูของเท็ดดี้แล้วก็หม่ามี้นะครับข้าวห่อใบบัวนะครับหรือว่าอีกหนึ่งเมนูของเจเจนะครับยำมะม่วงไก่ทอดนะครับฝากคุณผู้ชมนะครับวันนี้ดูอยู่อย่าลืมทำตามทั้งสองเมนูเลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะครับเพียงพิมพ์คำว่ายิ่งศักดิ์ฟู้ดนะครับได้ทุกแพลตฟอร์มเลย Facebook YouTube TikTok นะครับหรือว่า Instagram นะครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ